Apple ย้ายฐานการผลิตแค่ฝัน จีนครองอำนาจผลิตอย่างน้อย ยี่สิบ ปี ครองอำนาจผลิตอย่างน้อย ยี่สิบ ปี Apple ผูกปิ่นโต โรงงานจีนยาว แม้พยายามกระจายฐานผลิต พบอินเดียเวียดนามอ่อนทักษะ คุณภาพโรงงานไม่ถึง ทำ Apple ติดวังวนห่วงโซ่อุปทานสีแดง ท่ามกลางความตึงเครียดด้านภูมิรัฐศาสตร์ต่อเนื่อง ข่าวคราวการย้ายโรงงานฐานผลิตของ Apple ยักษ์เทคระดับโลกยังคงมีกระแสอย่างต่อเนื่อง โดย Apple เริ่มต้นวางแผนย้ายฐานการผลิตอุปกรณ์และชิ้นส่วนต่างๆ ตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ โดยมีเวียดนาม อินเดีย รวมถึงประเทศแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เป็นหมุดหมายของโรงงานหลังต่อไป สืบเนื่องจากปัญหาความขัดแย้งด้านภูมิรัฐศาสตร์ระหว่างจีน สหรัฐ รวมถึงแรงกดดันจากนักการเมือง นักลงทุนที่ต้องการให้บริษัทลดการพึ่งพาประเทศแผ่นดินใหญ่ แม้ที่ผ่านมา Apple จะทยอยย้ายฐานการผลิตบางส่วนออกจากจีนแล้ว ทั้ง iPhone iPad AirPods และเครื่อง Mac แต่หากดูจากภาพรวมการผลิตในปัจจุบันแล้วจะพบว่าสัดส่วนตัวเลขการผลิตในจีนยังสูงต่อเนื่องติดกันทุกปี รายงานจาก Counterpoint Research บริษัทวิเคราะห์การตลาดให้ข้อมูลว่า สัดส่วนการตลาดผลิตสินค้า Apple ในจีนเพิ่มขึ้นทุกปี โดยมีการเก็บข้อมูลตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบสี่ สำหรับผลิตภัณฑ์ Core Product ทั้ง สี่ อย่าง ได้แก่ iPhone AirPods Mac และ iPad มีการผลิตในโรงงานนอกประเทศจีนสูงสุดเพียง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น โดยมี Mac เป็นสิน สินค้าที่มีการผลิตในจีนมากที่สุด สอดคล้องกับความเห็นจากสำนักข่าว Financial Times ที่ระบุว่า Apple ยังต้องพึ่งพาจีนไปอีกนาน และยังไม่สามารถหลุดพ้นจาก The Red Supply Chain หรือห่วง ห่วงโซ่อุปทานสีแดงได้ เค้าลางในการขยายฐานการผลิตเริ่มเด่นชัดขึ้นในช่วงที่จีนคุมเข้มโควิด สิบเก้า ด้วยนโยบายขีดเส้นตายอย่าง Zero Covid ขณะนั้นห่วงโซ่อุปทานการนำเข้าส่งออกของจีนต้องหยุดลงกระทันหัน เพราะอย่างที่ทราบกันดีว่าจีนคือประเทศที่ได้รับขนานนามว่าโรงงานโลก เป็นที่ตั้งแหล่งผลิตของแบรนด์ยักษ์ใหญ่มากมายรวมถึง Apple ด้วย โรงงาน Foxconn เมืองเจิ้งโจวหรือที่รู้จักกันในยาม iPhone City แหล่งผลิต iPhone มายาวนานร่วมสองทศวรรษ มีขนาดโรงงานเท่ากับหนึ่งเมือง หรือหนึ่งจังหวัดโดย ไบรอัน แบร์ อดีตนักวิเคราะห์เทคโนโลยีที่เคยมีโอกาสเยี่ยมชมโรงงานแห่งนี้บอกว่า คุณไม่สามารถเข้าใจการผลิตของโรงงาน Foxconn ได้เลย จนกว่าจะมาเห็นด้วยด้วยตาตนเอง ขนาดการผลิตของจีนทำให้โรงงานแห่งนี้สร้างมูลค่าได้สูงถึงปีละ สามร้อยสิบหกพันล้านดอลลาร์ การสร้างงาน iPhone City แห่งนี้ขึ้นมา Apple ต้องใช้เวลาก่อร่างสร้างนานกว่า สองทศวรรษ ปฏิเสธไม่ได้ว่าโรงงานแห่งนี้คือรากฐานแห่งความสำเร็จ เพราะในอดีตการสร้าง Ecosystem ในโรงงาน Foxconn ถูกเนรมิตขึ้นภายใต้เหตุผลของเรื่องการลดต้นทุนการผลิตในระยะยาว ขณะนั้นจีนเป็นประเทศที่มีค่าแรงถูกเมื่อเทียบกับสหรัฐ มีโครงสร้างพื้นฐานที่มีความสามารถรองรับการเติบโตของภาคธุรกิจเอกชน มีนโยบายการค้าการลงทุน และการแบ่งเขตเศรษฐกิจพิเศษ ที่เอื้อให้ทุนข้ามชาติ รวมถึงทักษะของพนักงานในท้องถิ่นเองก็มีประสิทธิภาพเช่นกัน ทำให้ Apple วางโรงงานแห่งนี้เป็นแม่น้ำสายหลัก เปลี่ยนระบบการจัดการให้เป็นแบบ end to end คือควบคุมการผลิต การขาย และการตลาดแบบครบวงจร แต่แล้วโจทย์ก็เปลี่ยนไป เมื่อการเป็นโรงงานโลกของของจีน เริ่มขยับสู่ความต้องการเป็นผู้ผลิต โดยมีชื่อของนักธุรกิจจีนในฐานะผู้ก่อตั้งแบรนด์ดังมากมาย เปลี่ยนจากคู่ค้าเป็นคู่แข่งมากขึ้น สหรัฐไม่ใช่มหาอำนาจเพียงหนึ่งเดียวอีกต่อไป แต่ยังมีผู้ท้าชิงจากชาติตะวันออก ที่มีความเชี่ยวชาญและทรัพยากรถึงพร้อม นั่นจึงเป็นที่มาของ Trade Protectionism นโยบายที่มุ่งเน้นการกีดกันและการป้องกันทางการค้า จำกัดการนำเข้าจากประเทศอื่นๆ ด้วยการตั้งกำแพงภาษี ซึ่งเริ่มปรากฏชัดมากขึ้นในสมัยของอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ กระทั่งโจไบเดนเองก็มีมุมมองในเรื่องนี้คล้ายคลึงกัน จากจุดแข็งเป็นจุดชนช่องโหว่ จากข้อได้เปรียบกลายเป็นเป้าโจมตี และถูกมองว่า Apple ไม่สามารถกระจายความหลากหลายได้ โดยอดีตวิศวกรรม Apple ให้ข้อมูลกับ Financial Times ว่า เขาเคยได้รับมอบหมายให้หาวิธีผลิตด้วยระบบ Automation เพื่อเอาชนะต้นทุนเรื่องค่าแรงที่ปรับตัวสูงขึ้นเรื่อยๆ Apple มีความพยายามที่จะย้ายฐานการผลิตออกจากจีนอย่างน้อยที่สุดตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ แต่ก็อย่างที่ทราบ จากข้อมูลจนถึงปัจจุบันปี สองพันยี่สิบสาม ผ่านมาเกือบ สิบ ปีกลับมีความคืบหน้าเพียงเล็กน้อยเท่านั้น จากตัวเลขดังกล่าวจึงมีการประเมินว่า จีนจะครองอำนาจแรงงานและเทคโนโลยีการผลิตไปอีก ยี่สิบ ปี ไม่มี Big Tech เจ้าไหนพึ่งพาจีนเต็มกำลังเหมือนกับ Apple ยกตัวอย่างเช่น Meta และ Alphabet ที่มีรายได้หลักจากการขายพื้นที่โฆษณาบนแพลตฟอร์ม ขณะที่ Amazon ยักษ์อีคอมเมิร์ซที่ไม่ได้มุ่งเน้นการทำตลาดในจีนมากนัก ส่วน Microsoft แม้จะมีฐานการผลิตบางส่วนในจีน แต่ก็คิดเป็นตัวเลขเพียง หกเปอร์เซ็นต์ หรือคู่แข่งคนสำคัญของ iPhone อย่าง Samsung ยักษ์เทคจากเกาหลีใต้ที่ตัดสินใจปิดโรงงานผลิตในจีนไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง หลังพบว่าส่วนแบ่งตลาดในจีนลดเหลือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากมีคู่แข่งผู้ผลิตมือถือในในประเทศผุดขึ้นมามากมาย ทั้งหัวเว่ย Oppo และ Xiaomi ตามรายงานของ Counterpoint Research ระบุว่าปัจจุบัน Samsung มีซัพพลายเออร์แหล่งผลิตใน หก ประเทศ โดยมีชื่อของอาร์เจนตินาและเวียดนามเป็นโรงงานหลัก ที่ผ่านมา Apple มีความพยายามจะโยกย้ายศูนย์การผลิต ย้ายไปยังประเทศเนื้อหอมอย่างอินเดียและเวียดนามมากขึ้น โดยอินเดียมีปัจจัยดึงดูดนักลงทุนหลายอย่าง มีความเสี่ยงด้านภูมิรัฐศาสตร์น้อยกว่า มีกำลังซื้อในประเทศที่น่าสนใจ ชนชั้นกลางในประเทศเพิ่มขึ้น และมีการคาดการณ์ว่าในอนาคตอินเดียจะทะยานสู่การเป็นตลาดขนาดใหญ่ ในทศวรรษต่อๆไป เจ พี Morgan บริษัทให้บริการการเงิน การลงทุนชื่อดังประมาณว่า ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อินเดียจะกลายเป็นแหล่งผลิต iPhone มากขึ้น โดยคิดเป็นสัดส่วนหนึ่งในสี่ของการผลิต อย่างไรก็ตาม มีผู้เชี่ยวชาญด้านการผลิตออกมาโต้แย้งว่าตัวเลขของ เจ พี Morgan นั้นดูเกินจริงไปสักหน่อย เพราะหากดูรายละเอียดกระบวนการผลิตในเชิงลึกจะพบว่าโรงงานอินเดียเป็นการรับช่วงส่วนประกอบมาจากจีนอีกทีหนึ่ง โดยบริษัทที่ทำหน้าที่ประกอบอุปกรณ์ยังคงเป็นซัพพลายเออร์จากไต้หวัน นักวิเคราะห์จาก Bloomberg Intelligence มองว่าขณะนี้ไม่มีห่วงโซ่อุปทานในอินเดีย การผลิตในในโรงงานยังต้องนำเข้าทุกอย่างจากจีนแทบทั้งหมด และแม้ว่า iPhone จะมากถึง สองร้อย เครื่องที่ใช้กำลังผลิตในอินเดีย แต่โทรศัพท์เหล่านั้นไม่ได้ถูกจัดให้อยู่ในลีกเดียวกันกับ iPhone ที่ผลิตในโรงงานจีน โดย Apple เคยออกมายอมรับว่า iPhone ที่ผลิตในอินเดียสามารถขายได้ในราคาที่ต่ำกว่ากำหนด โดยปกติราคาเฉลี่ย iPhone จะอยู่ที่ หนึ่งพัน ดอลลาร์ หรือราว สามหมื่นห้าพัน บาท ขณะที่ iPhone จากอินเดียจะอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ หรือประมาณ แปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ด้วยการยอมลดสเปคบางอย่าง รวมถึงกระบวนการผลิตในอินเดียยังไม่มีระบบ automation ซับซ้อนเท่ากับโรงงานในจีน อุปกรณ์การผลิตของ Apple มีความซับซ้อนละเอียด กระบวนการผลิตจึงต้องเป็นต้องใช้แรงงานที่มีทักษะสูง ซึ่งก็ต้องยอมรับว่าขณะนี้อินเดียยังไม่ตอบโจทย์ทั้งหมด บวกกับโครงสร้างพื้นฐานและการสนับสนุนจากภาครัฐที่ยังน่าสนใจน้อยกว่าจีนอยู่ดี ส่วนเวียดนามแม้จะขึ้นชื่อว่าประเทศเนื้อหอม และถูกคาดการณ์ว่าจะเป็นโรงงานโลกรายต่อไป เพราะมีปัจจัยบวกที่น่าสนใจหลายอย่าง ทั้งการสนับสนุนจากภาครัฐ เกี่ยวกับนโยบายการค้าเสรีอย่างเต็มที่ เพื่อดึงดูดนักลงทุนต่างชาติ ที่สำคัญแรงงานในเวียดนามยังเต็มไปด้วยคนหนุ่มสาว ด้วยสัดส่วนประชากรเกิดใหม่ที่สูง และภาวะผู้สูงอายุที่ต่ำกว่าประเทศอื่นๆ โดย เจ พี Morgan ประเมินว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวียดนามจะกลายเป็นฐานการผลิตหลักของของ AirPods กินสัดส่วนการผลิตของ iPad และ Apple Watch ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็นฐานผลิต Mac ราว ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ก็มีหมายเหตุที่คล้ายๆกันกับอินเดีย เพราะแม้จะเริ่มขยับฐานการผลิตมาบ้างส่วน แต่การจัดหาอุปกรณ์ส่วนใหญ่ยังคงใช้จีนเป็นฐานที่มั่นอยู่ดี การผลิตในเวียดนามจะลงเอยด้วยการขนส่งสินค้ากึ่งสำเร็จรูปมาประกอบในขั้นตอนสุดท้าย นอกจากนี้ ผู้เชี่ยวชาญยังชี้ว่ากำลังผลิตในประเทศแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ยังเล็กมากเมื่อเทียบกับขนาดการผลิตของ Apple ในปัจจุบัน อย่างที่ได้กล่าวไปตอนต้นว่ากำลังการผลิตในจีนของ Apple ถูกวางไว้อย่างเป็นระบบ แม้จะมีความพยายามกระจายตัวไปยังประเทศอื่นๆ แต่ความสัมพันธ์ระหว่าง Apple และจีนแข็งแกร่งอย่างมีนัยสำคัญ เพราะสัมปทานโรงงานขนาดใหญ่ แลกมาด้วยข้อตกลงทางการค้าที่ Apple มีส่วนช่วยพัฒนา สนับสนุนเศรษฐกิจและแรงงานของจีน ด้วยมูลค่ารวม สองหมื่นเจ็ดพัน สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์ ตามรายงานของ The Information นับตั้งแต่นั้นมา Apple จะมีข้อตกลงการค้าร่วมกับผู้ผลิตอย่าง Luxshare และ Wingtech โดยมีซัพพลายเออร์ยักษ์ใหญ่ Foxconn Wistron Pegatron เชื่อมร้อยอยู่ภายใต้ห่วงโซ่อุปทานสีแดงนี้ด้วย อีกเหตุผลที่ทำให้การปลีกตัวออกจากจีนของ Apple ทำได้ยากคือ ปัจจุบัน Apple ไม่ได้เป็นเจ้าของเครื่องจักรการผลิต โรงงานของบรรดาซัพพลายเออร์แล้ว โดยอดีตวิศวกรของ Apple ให้ข้อมูลว่า หลังจาก iPhone ทำ new high ยอดขายสูงสุดเป็นประวัติการณ์ได้ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด บริษัทก็ยินดีจะพึ่งพาเครื่องจักรของซัพพลายเออร์เพื่อประหยัดค่าใช้จ่ายในส่วนนี้ แต่ก็กลายเป็นจุดอ่อนอีกเหมือนกัน เพราะในช่วงที่จีนปิดเมือง การสื่อสารระหว่างโรงงานการผลิต และวิศวกรระดับสูงของบริษัททำได้ยาก Apple ยังได้มีการจัดพื้นที่ฝึกอบรมวิศวกรชาวจีน ในเวลาต่อมาก็พบว่าความสามารถของพวกเขาไม่ได้เป็นรองสองรองใคร ไม่ต้องรอการพึ่งพาจากแคลิฟอร์เนียอีกแล้ว นักวิเคราะห์มองว่าความเชี่ยวชาญของจีนในการผลิตสูตรลับของ Apple ถูกแทนที่โดยแรงงานประเภทอื่นๆ คงจะยากมาก Apple ไม่มีทางเลือกนอกจากต้องแบกรับต้นทุนทางการเมืองและเศรษฐกิจต่อไป โดยผู้เชี่ยวชาญด้านซัพพลายเชนมองว่าทางเลือกของ Apple ท่ามกลางความดุเดือดของปัญหาด้านภูมิรัฐศาสตร์ในขณะนี้ อาจใช้โมเดลการผลิตแบบจีนบวกหนึ่งมากกว่าการเลือกย้ายฐานการผลิตออกไปทั้งหมดโดยสิ้นเชิง นักวิเคราะห์จาก Bloomberg Intelligence คาดว่า Apple จะสามารถย้ายฐานการผลิต iPhone ออกจากจีนได้สูงสุด สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยคนจาก Foxconn มองว่าจีนมีข้อได้เปรียบหลายอย่างที่ Apple ไม่สามารถหาได้จากที่ไหน ตั้งแต่แรงงานที่มีทักษะระดับปานกลางไปจนถึงวิศวกรที่มีความเชี่ยวชาญสูง นอกจากนี้อดีตพนักงาน Apple ยังมองด้วยว่า ความคิดที่จะละทิ้งจีนเป็นเรื่องที่เสี่ยงมากในแง่ของการรั่วไหลของข้อมูลที่เป็นลิขสิทธิ์ทรัพย์สินทางปัญญา ราวกับว่าตอนนี้คนคนจีนควบคุมทุกอย่างของ Apple ไว้แล้ว สมบูรณ์แบบแล้ว ขอบคุณที่มาของข่าวจากกรุงเทพธุรกิจ บางกอกบิสนิวส์ ดอท คอม